สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำพายกรอบไส้แฮมชีสกันนะคะ วันนี้จะขึ้นรูป วงแหวนนะคะ เริ่มด้วยส่วนผสมนะคะ ก็จะคือแผ่นแป้งพายสำเร็จรูปที่แช่แข็งนะคะ เชดดาร์ชีส แฮม น้ำสลัด แล้วก็พาเมซานชีสค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นำแผ่นแป้งพายนะคะ ที่เรา คลายเย็นไว้แล้วนะคะ เอามาวางค่ะ สองแผ่นนะคะ ถ้าใครจะทำชิ้นเล็กทำแผ่นเดียวก็ได้นะคะ นี่นะคะ วางลงไป วางต่อกันนะคะ กด ให้มันติดกัน เพราะเราจะทำเป็นชิ้นใหญ่ แล้วก็ โรยด้วยพาเมซานชีสก่อนนะคะ นี่นะคะ โรยด้วยพาเมซานชีสลงไปก่อนนะคะ
บีบน้ำสลัดลงไปค่ะ
นำแฮมลงไปวางนะคะ นี่นะคะ ตามด้วยเชดดาร์ชีสแผ่นค่ะ เนี่ยค่ะ วางเชดดาร์ชีส ทับลงไปอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ เมื่อวางประกบสองอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาม้วนนะคะ ม้วนริมเข้าไปก่อนนะคะ นะคะ เก็บขอบแป้งให้ดี ม้วน นี่นะคะ ม้วนเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ม้วนกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงรอยต่อนะคะ ต้องต่อให้สนิท เนี่ยค่ะ ต้องประกบแป้งต่อ ให้ดี นี่นะคะ ตรงรอยต่อแป้งนะคะ ต้องให้มันติดกันนะคะ เนี่ย ต้องเก็บริม เก็บตรงขอบให้เรียบ นะคะ ดันเข้าไปม้วนแน่นๆนะคะ นะคะ หลังจากที่เราม้วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัด เป็นชิ้นนะคะ ขนาดตามที่เราชอบเลยค่ะว่าอยากได้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ ตัดเลย ตัดแล้วนะคะ นำมาเรียง นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เรียงใส่ถาดอบนะคะ ปูด้วยกระดาษไขรองไว้นะคะ ทำจนเสร็จครบหมดทุกอันนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราม้วนเสร็จแล้วก็ตัดใส่ถาดอบนะคะ นำไปอบที่ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที หรือดูให้กรอบฟูตามที่เราต้องการค่ะ ขนมของเรานะคะ ก็อบเสร็จแล้วนะคะ หลังจาก เหลืองสวยตามที่เราชอบแล้วนะคะ ก็นำออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าน้ำนะคะ